ผมทำอะไร อายน่าจะกดผิดค่ะ <laughs> หัวล้อกดผิดฝั่งอะสิ อ่า เร็วๆทุกคน ผมแข่งกับพี่ฟ้าเหรอไม่รอดหรอกยังไงผมก็แพ้อยู่ดีอะ เร็วๆ เพราะเมื่อกี้พี่ฟ้าส่งปลอบใจให้แล้วสักดาไลท์อยู่ไหมสักดาไลท์อยู่ไหม กดชเบลอาร์มกำลังมาอู้ทำไมมาช้าจังเลยเดินเร็วๆสิบอกอาร์มก้าวยาวๆหน่อย อย่าก้าวแบบลงบันไดตอนประกวดมันนานมากกว่าจะถึง เร็วๆชูตี้ ชูตี้อยู่ไหนชูตี้ไปกดติดตาม TikTok ผมก่อนเร็วทุกคน ทุกคนไปกดสั่งซื้อสินค้าหน้าตะกร้าให้ผมหน่อยไปผมขาดงบอีก สามพัน ไปช่วยซื้อหน่อย ผมขาดงบอีก สามพัน วันนี้เร็ว เร็วๆขอบคุณนะครับ จะให้พีเคใครบอกบอกบอยเขามามาเชิญผม ใครเนี่ยณัฐการอุดมทรัพย์คือใคร ณัฐการอุดมทรัพย์คือใคร คือใคร คือใคร บอกน้องอาร์มเชิญมาเลยนะ TikTok อาร์มพิมพ์ยังไงอะครับ อุ้ยมาแล้วอาร์มชุติมา มา
เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห
มาค่ะ
ถ้ามิเชลอยู่ยังไงอาร์มก็ชนะ
บอส ไม่
อ่า
ค่ะหนูหลบหนูหลบหนูก็
ไม่
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมาเลยมาคู่เลย
หนูอยากหนูอยากชนะ
หนูจะหลบได้ยังไงในเมื่อหนูอะกำลังจะกดมือถือหนูจะหลบได้ยังไง
บอก
ในเมื่อหนูหนูบอกด้อมอะมันจะหลบได้ยังไงฮะ
เมื่อกี้โหดมากเลยค่ะหนูเห็นกระตาเนื้อเลยเมื่อกี้อ่ะ
สองล้านสาม
โหเขาเล่นเป็นมากๆค่ะบอสไม่เป็นไรเราเพิ่งฝึกเราเพิ่งเริ่มต้น เราเพิ่งเริ่ม
ไม่เราอยากรู้ว่าเทพเขาสองล้านสามเขาต้องเสียเงินเป็นล้านบาทเลยนะ
แต่คะแนนคะแนนด้วยค่ะบอสเขาเขาเล่นการ์ดเล่นอะไรเป็นไงคะเขาแบบเขาชำนาญกัน
โอ้โห
เหรอ
ค่ะเขาชำนาญกันหนูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเรียนที่ซานฟรานซิสโกแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
อืม
เรามีโอกาสค่ะเรามีโอกาสค่ะ
อ่าอันนี้ชูตี้ใช่ไหม
อ่า
ดูตี้ค่ะ
คิวตี้ค่ะ
โอ้โหรับรองว่ายังไงพี่ก็แพ้พวกหนูว่าพวกหนูเล่นคูณสองกันหมดแหละอ่ะ
หนูไม่ได้
เออ
ไม่จริงค่ะยังหนูยังไม่เดบิวต์เทพเลยค่ะบอสบอสมีเทพแล้ว
มา มาไปแล้วรับไหม
ยอมรับ
เร็วๆค่ะทุกคน
ไป
ว่า
เร็วๆค่ะทุกคนเร็วๆเลยหนูอยากชนะป๊าป๊าค่ะเร็วๆค่ะทุกคนกดให้หนูเลยค่ะทุกคนส่งให้หนูเยอะๆหน่อย
โอ้ อะไรอ่ะ
เอาเยอะๆเอาใหญ่ๆขอใหญ่ๆ
คน ทุกคนเขาเขาทุกคน
ขอใหญ่ๆให้ดูป๊าป๊าอยู่มาดูหนูมาดูหนูนะ
ทุกคน ทุกคนทุกคนเรื่องความสวยต้องยกให้อาร์มเรื่องความสูงก็ยกให้อาร์มแต่ถ้าเรื่อง
ให้หนู
พี เค ต้องยกให้ผม
อ่า
หนูขอแล้วกันนะคะวันนี้หนูขอแล้วกันนะคะป๊าป๊าเร็วๆทุกคนอุ้ยอย่าเอาหมูเด้งอย่าเอาหมูเด้งเอาใหญ่ๆ
อ่า เร็วๆทุกคน ทุกคนทุกคนประคองขึ้นไปให้ถึงหมื่นก่อนประคองขึ้นไป
ปลาวานปลาทูปลาวาน
ทุกคนประคองขึ้นให้ผมหน่อยนึงประคองให้ผมนิดนึง ประคองให้นิดนึงขอบคุณคุณสอง
ใหญ่
รีวิวนะฮะคุณอารัสยา ทุกคนช่วยประคองขึ้นไปให้ถึงสองหมื่นก่อน ประคองขึ้นไปก่อน
ต้องได้
ประคองประคองขึ้นไปให้ผมก่อนเร็วทุกคนทุกคนมีอะไรก็ส่งมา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 เร็วๆเขาอะเขารอจังหวะทุกคนส่งให้ก่อนเร็ว ตอนนี้ผมห่างกับเขาแค่ห้าห้าร้อยทุกคนส่งมาก่อน ทุกคนปลาวงปลาวานปลาฉลามมาน้ำมีเอามาให้หมดนะฮะเร็วๆรถยนต์รถจักรยานยนต์เอามาก่อนรถไฟรถไฟวันนี้ไม่เห็นรถไฟเลย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 ทุกคนผมแพ้เขาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ว้ายหมื่นนึงแล้ว
นะครับขอบคุณคุณหมวยขอบคุณคุณหมวยคุณหมวยขออีกคอกหนึ่งคุณหมวยขออีกคอกหนึ่งเร็วเร็วเร็วทุกคนทุกคน
ทุกคนเร็ว
ทุกคนเล่นอีกนิดนึงทุกคนอีกนิดนึงเร็ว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 ทุกคนทุกคนขอรถไฟขบวนหนึ่งเร็วเร็วเร็ว mission จะมาแล้ว mission จะมาแล้วทุกคน
ทุกคน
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 ทุกคน mission จะมาแล้วถ้า mission มาทุกคนจัดให้ผมหน่อยเร็ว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 
บอสจะปาด
เร็วเร็วมาแล้วทุกคนทุกคนกดให้เต็มที่เลยครับ
ขออีก
ขอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนขอหน่อยเร็ว ทุกคนขอก่อนเร็วมันช้ามากเหลืออีกสี่สิบกว่าวิทุกคนอัดหน่อย อัดหน่อยหมีไปไหนหมดหมีไปไหนหมดเร็วเทพไปไหนเทพ
ขอบคุณนะคะ
เทพดูแลผมด้วยอ่ะเร็ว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 นวมไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วนวมมาอีก
ยังยังยัง
นวมมาอีกใครมีนวมขอยืมก่อนเร็วใครมีนวมมาอีกใครมีนวมมาอีกใครมีนวมมาอีกเร็วเร็วใครมีนวมมาอีกเร็วเร็ว
เยอะ
จะทันไหมเหลือยี่สิบแปดวิทุกคนช่วยด้วย
พี่ฟ้าพี่ฟ้าไหนพี่ฟ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ฟ้าพี่ฟ้ามาส่งให้หนู
เร็ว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 ทุกคนไอ้ยามีนวมแล้วเร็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 วขอยืมนวมอันเร็วมีนวมแล้วเร็วเร็วเร็ว
พวกหนูยัง
เร็ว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 ส่งมาส่งมาของเล็กอย่าเพิ่งส่งส่งของใหญ่ก่อนของเล็กอย่าเพิ่งส่งของเล็กอย่าเพิ่งส่งเร็ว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 จะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมเร็ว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 
ขอของใหญ่ห้าสี่สาม
เร็ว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 ทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณมากเร็ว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 ทำไมผมไม่ได้
เร็วทุกคน
เอาสองหมื่นสามผมสองหมื่นหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
ของใหญ่
แพ้ไม่ได้
ชนะตอนมาแล้วหนูจะมี energy
แพ้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นชุดตี้แพ้ไม่ได้เร็ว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 ช่วยด้วยใครเล่นเก่งๆวางเกมให้หน่อยเร็ว
พ่อกับแม่ละกัน
ช่วยบอสมีแต่ความสุขความเจริญเร็วสองหมื่นสองเร็วทุกคน
เตรียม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 
ทุกคนเร็ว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 
หนูล็อกไว้แล้วบอส
ทุกคน
หนูล็อกไว้ให้แล้ว
ทุกคนทุกคนห้ามหยุดเร็วเร็วทุกคน
ทุกคนห้ามหยุด
สาม
ทุกคนห้ามหยุด
สามหมื่นห้าสี่หมื่นก็ยังดีเร็วเร็วอายคนต้องเร็วเร็วทุกคนกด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 มีอะไรส่งมาก่อนเร็วทุกคนมีอะไรส่งมาก่อนไม่ไรส่งมาก่อนผมแพ้เขาสองพันเองทุกคน
ใหญ่ของใหญ่
คนขอบคุณนะครับ ทุกคน
ขอบคุณ
คุณกิ๊ฟคุณหมวยคุณหมวยคุณหมวยเร็วๆขออีกหน่อยหนึ่งเร็วเร็วทุกคนช่วยหน่อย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 ทุกคน
ใครที่ดูบอสอยู่มาดูหนูด้วย
เงียบไม่ได้นะทุกคนเงียบไม่ได้ เร็ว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 นวมนวมมีนวมไหมทุกคนเย้ขอบคุณนะครับ
เลยเร็วๆเลย เร็วๆเหมือนบอส
คุณขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งเร็วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้ยไปไหนหมดแล้วว่าไปไหนหมดแล้ววันนี้ไปไหนหมดแล้วเร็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 ว
เรามาช่วยเร็วเร็วๆทุกคนสามหมื่นทุกคนไปต่อทุกคนไปต่อทุกคนทำได้ทุกคนทำได้พี่เบลมาช่วยหน่อยพี่เบลมาช่วยหน่อยเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 คุณหมวย คุณ เอ็ม ที เอ็มเร็ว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  คุณหมวยคุณกิฟเร็ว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 ขอบคุณนะครับ
พ่อหนูมาแล้วป๊าป๊าพ่อหนูมาเร็วเลยพ่อหนูมาช่วย
ขอบคุณขอบขอบคุณนะครับขอบคุณมาอีกมาอีกมาอีก
พ่อหนูมาช่วยไปต่อ
มาอีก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 เร็วเร็วทุกคนทุกคนเร็ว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 ทุกคน
ไปต่อ ทุกคน
ทุกคนทุกคนมันห่างกันสามพันเองทุกคน
เร็วเร็วเลยอาร์เบลเชลอาร์เบลเชลอาร์ไอบีซีเอบี
คนช่วยหน่อยนะ เร็วเร็วทุกคนช่วยหน่อยเร็วเร็ว
ซี
เร็ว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 ทุกคนโอ๊ยไม่เอาคนนั้นน่ะคือนั้นมาน่ากลัวมาก
เอ บี ซี เอบีซี
สามลุมหนึ่งทุกคนเห็นใจผมไหม
ทุกคน
ทุกคนเห็นใจผมไหมสามลุมหนึ่งแล้วผมจะชนะได้ไงทุกคนทุกคนทุกคน universe เร็ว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 อะไรก็ได้
ขอนะ
ตอนนี้งดของเล็กเอาของใหญ่มาก่อนขอแบบคู่หน้า
ขอของใหญ่แบบบอสทุกอย่างเป๊ะ
ถ้าบอสไม่ชนะแล้วเด็กๆจะอยู่ยังไงถ้าบอสไม่ชนะแล้วเด็กๆจะอยู่ยังไงเร็วๆทุกคน
ๆมานี่ทุกคนตรงนี้เลยนะคะหนูขอนะทุกคน
ทุกคน ทุกคนทุกคนเหลือสี่สิบวิทุกคนทุกคนทุกคนเออทุกคนขอบคุณครับขอบคุณมาก
หลายรางวัลนะ ทุกคน คนคนใจสื่อมวลชนทุกคน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณเร็ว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 
ทุกคนขอนะ ทุกคนขอนะ
ไปเลยสงขลาไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
คุณคุณทาเครุคุณทาเครุขออีกหน่อย
ทุกคนเร็วมาแล้วเร็วเร็ว
คุณทาเครุขออีกหนึ่งคุณทาเครุ
ของขวัญใหญ่ของขวัญใหญ่โอ้โหป๊าป๊าได้เยอะเลย
คุณทาเครุขอรถยนต์อีกอันหนึ่งเร็วคุณทาเครุ คุณทาเครุคุณทาเครุเทพทาเครุเทพทาเครุ
แซงแล้วป๊าป๊าแซงแล้วทุกคนจะร้องไห้
เร็ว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 ประธานให้หน่อยเร็วเทพทาเครุ
ทุกคนยี่สิบวิส่ง
เทพทาเครุเร็ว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 อะไรก็ได้
เร็ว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 ทุกคนป๊าป๊าป๊าแซง
อะไรก็ได้เทพทาเครุเร็ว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 
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้
เร็วจะตามมาทันแล้วหนีก่อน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 ขอชิ้นใหญ่
อย่ายอมแพ้รออีกคนอยู่จบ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 
ชิ้นใหญ่กันชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่หนีก่อนเร็วชิ้นใหญ่
ไปต่อไปต่อ
ชิ้นใหญ่เร็วชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เย้ชิ้นใหญ่
เจ็ดจิ๋วเกินเจ็ดจิ๋วเกิน
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่คุณป๊อปขอบคุณครับขออีกอันหนึ่งครับ
ไปอีกต่อไปอีก
คุณป๊อปขออีกเอาไอ้เขาแซงแล้วเร็วทุกคนทุกคนเร็วสองอันแล้วไม่ชนะ
ขอบคุณค่ะไปต่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เจนนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ย ป๊าป๊า
สามลุมหนึ่งอ่ะ
ป๊าป๊าหนูขอโทษนะคะ
โอ้ยฝั่งนู้นคนดูเท่าไหร่
หมื่นหกค่ะ
หมื่นหกนะคะ
ฝั่งนี้คนดูสองหมื่นห้า
โอ้
งั้นมาดูช่องเราก็ได้ค่ะแบ่งมานิดนึง
ไปกดติดตามก่อนเดี๋ยวจะท้าไปเกมสองมา ทุกคน